พระองค์ตรัสกับเขาว่าการเก็บเกี่ยวนั้นเป็นการใหญ่นักหนา แต่คนงานยังน้อยอยู่เหตุฉะนั้นพวกท่านจงอ้อนวอนพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของการเก็บเกี่ยวนั้น ให้ส่งคนงานมาในการเก็บเกี่ยวของพระองค์
So the Lord took his disciples and he sent them out two by two.
ดังนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าก็นำสาวกของพระองค์มาแล้วก็ส่งเขาออกไปเป็นคู่ตอนนั้น
And he told them that the harvest is truly great.
แล้วพวกเขากลับมาแล้วบอกองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูว่าพระเยซูดูสิมีการเก็บเกี่ยวยิ่งใหญ่มากทุ่งนาของ พระองค์เนี่ย
I love what the Passion Translation says. It says the harvest is huge.
ผมรักการแปลอีกแบบหนึ่งมากเลยที่พูดว่าการทุ่งนาของพระองค์นั้นโอ้โหมันใหญ่โตมาก
How many know 66.6 million people is huge?
คุณรู้ไหมว่า 66.6 ล้านคนเนี่ยมันใหญ่มากนะ ทุ่งนาเนี่ย
But he goes on to tell his disciples that the laborers are few.
แต่พระองค์บอกสาวกต่อว่าแต่คนงานยังน้อยอยู่
He said, pray to the Lord of the harvest
พระองค์บอกว่าจงอธิษฐานต่อพระบิดาผู้เป็นเจ้าของนา
that he would send forth more laborers into his fields.
ที่พระองค์จะส่งคนงานของพระองค์มาอีกเข้าไปในทุ่งนาอันใหญ่นี้ เพื่อมาเกี่ยวนี้
See, we are not waiting on God.
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้กำลังรอพระเจ้านะ
God is actually waiting on you.
ที่จริงพระเจ้ากำลังรอเราไม่ใช่เหรอ
Can you say amen?
เอเมนไหมครับ
Someone said, well, I'm just waiting on the Lord.
บางคนบอกว่าแต่ฉันกำลังรอคอยองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่
83 years old. I'm just waiting on the Lord.
อายุ83แล้วก็อย่ารอเมื่อไหร่พระเจ้าจะส่งออกไปสักทีโอ้
No, go into all the world.
ไม่ครับออกไปทั่วโลก
You know, Jesus told his disciples in Acts chapter 1, verse 8, you shall receive power
ในพระคัมภีร์นั้นบอกในกิจการว่าพวกท่านทั้งหลายจะได้รับอำนาจ
when the Holy Spirit comes upon you.
เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์มาเหนือท่าน
And you will be my witnesses.
และท่านทั้งหลายจะเป็นพยานถึงเรา
You will be my messengers.
เจ้าจะเป็นพยานของเราเป็นคนส่งของให้กับเราส่ง พัสดุ
You will be my sent ones.
เจ้าจะเป็นคนที่เราส่งออกไป
Do you see the action there?
คุณเห็นการแสดงออกการกระทำอันนี้ที่แสดงออกไหม
There is action. Go into all the world.
ก็คือเป็นการแสดงออกคือออกไปยังทั่วโลก
He said, you'll be my witnesses in Jerusalem,
พระองค์บอกว่าเจ้าจะเป็นพยานให้กับเราในเยรูซาเล็ม
Judea,
ในแคว้นยูเดีย
Samaria,
ในแคว้นซามาเรีย
and all the way in Bangkok, Thailand.
และไปทั่วโลกจนมาในประเทศไทยทั้งหมดในกรุงเทพ
Can you say amen?
เอเมนไหมครับ
But most people,
แต่ว่าคนส่วนใหญ่นั้น
they don't even reach out to their neighbor.
แม้แต่เพื่อนบ้านของเขายังไม่เคยไปประกาศเลย
But they want to go all the way to the uttermost parts of the earth.
แต่เขาอยากจะไปทั่วโลกทุกสิ่งทุกส่วนของโลกนี้มาก
No, it starts here at home.
ไม่ครับมันต้องเริ่มที่บ้านแถวบ้านคุณก่อน
It starts with our neighbors.
เริ่มกับเพื่อนบ้านของคุณครับ
We love our neighbors as ourselves.
เราต้องรักเพื่อนบ้านอย่างที่เรารักตัวเองใช่ ไหม
When we do that, we show to be his true disciples.
ถ้าเราทำแบบนั้นเราก็แสดงตัวว่าเราเป็นสาวกที่แท้จริงของพระ เยซู
Can you say amen?
เอเมนไหมครับ?